โอ้โห ตะโก มาแล้ว ตัวแรกครับของทริป มาแล้วครับ มาดูครับปลาของใคร พ่อดูกันเลยอ่ะ ส่งตรงจากวัดครับ แล้วตกลงของใครเนี่ยของนู้นเนี่ย ดึงขึ้นฝั่งก่อนเลย ดึงดึงสายขึ้นบนนี้ก็ได้พี่ เนี่ยเออโยนมันแห้งก่อน มาแล้วครับ มีนะครับนี้ โอ้ยไซส์เท่าไหร่เนี่ยโล ไซส์เท่าไหร่วะโล โลได้สองโลเหรอ มาแล้วโอ้โหใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย นู่นนะครับมาจากบนสะพานเลยฮะ มันหนีมันหนี นี่อยู่ข้างล่างไม่มีไม่มีสวิงอะไรใช่ไหม
Red ค่ะ
ฟาดลากลากลากขึ้นได้ไหม ลากขึ้นแห้งได้ป่ะ จับหางไม่ได้แล้ว โอเคจบครับจับหางได้จบ สามโลเปล่าสองสาม สองโลนะสองโลกว่า โน่นครับมาจากบนสะพานกันเลยฮะตอนนี้ ไม่ใช่มั้ง อุ้ยแรงเยอะแรงเยอะ สวายมาอีกแล้วบนสะพาน มาแล้วนี่เขามีทีมงานเขาแล้ว ปลาโชว์เมื่อกี้นะ ปลาโชว์มาเลยครับ รอมึงอยู่เนี่ย ได้อีกแล้ว ตัวเราโอ้
แจกชาวบ้านกินหมดแล้วไปแล้วแจก
โห พลิกเลยครับอันนี้ ปลาไปจากนู้นไป ตายเดินไปได้ป่ะ นี่ได้นี่ได้
ได้ลงได้น้ำขึ้น ตีนกาซะด้วย
ไปก่อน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  โอ้ย
เดี๋ยวเรากินนี้
แต่นะเรานะเรา
ดึงออก ยังไม่ยอมแพ้นะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ตำโขดหินตาย
ชุดเนี้ยฮะเดี๋ยวก็ยอมไหมนะ ตายป่าโม่ครับวันนี้เขามาแล้ว <laughs> ติดนิดเดียวนะ
แล้วตรงละโขดหินอ่ะ ตรงนั้นแหละ เป็นเลยโขดหินเลย
ก้าวมาหาผู้ดี
โอ้โห
ระวังลื่นลื่น
พี่ต่ายทำได้ครับวันนี้เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
ใช้ฟรีไหม
สาม กระทางเราที่สุดก็ได้แล้วใส่ได้ไหม <laughs> เอาผัดกันเอาขึ้น <laughs> โอ้ยปลาเข้าเย็นฮะวันนี้ ยกเลยยกเลยยกเลยเจอจบเลย
ลากไปเลยลากไปเลย
กินอยู่ทีเดียวเลย
เออตอนเย็นกินดีตอนเช้ากลางวันไม่กินเลย
ลงนี่ลงนี่ลงเราจับ จับหางมันนะ
หางก็จับแน่นเลยทีเดียว ตัวเล็กตัวใหญ่ไงไม่อยู่จับหาง
แรงดีแรงดีครับ
ติดปากเขามา
ไอ้คันใหญ่ๆไม่ไม่มากินอ่ะนะ คันใหญ่กินโดน แรงเยอะแรงเยอะ
หักเลยนั่นน่ะ
เสร็จครับ สองโลว่าสองโลสามสามแม่ สอง
ไม่ถึงนะ
ไม่สองบนก็ได้ฮะ ลากมันเลย สะพานมาดูวันนี้ฮอตมากช่วงเย็น ว้าว นะ นี่ มันเป็นข้ออ้างอะ สวยพี่ดูเลย เออ เออสวยมากเลยตรงเนี้ย
แต่ปลากิน
เนี่ยต่ายมาดูเลยแม่งโคตรสวยเลยอะ
ได้
เอออะ
สวยเลยนะหยุดหยุดหยุดถ่ายวิดีโอครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ